ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุ 60 ปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นบางทีก็ 2-3 ครั้ง เวลาหายใจมันหายใจไม่อิ่ม แล้วก็บางทีหลอดคอเรามันก็มีเสลดหายใจไม่คล่องอ่ะ แบบว่ามันก็ทรมานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ ก็ลูกแนะนำให้กินพอเริ่มแผงที่2รู้สึกว่ามันดีขึ้น หายใจมันก็โล่ง นอนหลับสบาย พ่นยาก็น้อยลง ไม่ค่อยได้พ่นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นแบบต้องพ่นกลางคืนกลางวันก็ต้องพ่น เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงกลางวันก็บางทีก็หนนึง นอนสบายหายใจก็โล่งขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยแต่ก่อนนี่แบบมันทรมานหายใจไม่อิ่มมันก็อึดอัด
ผมอาทิตย์พงษ์พิชานธนากรครับอายุ 45 ปีมาแบ่งปันนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้มารู้ตัวครับว่าตัวเองเริ่มเป็นภูมิแพ้นะครับตั้งแต่เมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับอาการที่เกิดขึ้นครับคือเริ่มตื่นขึ้นมาครับมีเขาเรียกว่ามีน้ำมูกไหลนะครับออกมาแล้วก็รู้สึกออกมาตลอดเวลาครับออกมาทั้งวันเลยนะครับผมหลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับคันจนถึงขั้นคันตรงขอบตาเนี่ยครับแล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับจะตาแดงทั้งวันเลยก็ไปตรวจเป็นภูมิแพ้อย่างพวก ไรฝุ่นนะครับซากแมงสาบแล้วก็พวกเศษหญ้าอะไรพวกนี้แพ้หมดเลยก็ให้ยานะครับมีทั้งหมดอยู่3ตัวที่ผมต้องทานอยู่ก็จะเป็นยาเม็ดลีลีนะครับเป็นยาเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับแล้วก็เป็นยาเม็ดกลมเป็นยาขยายหลอดลมนะครับแล้วก็มียาพ่นจมูกซึ่งจะต้องพ่นทุกวันนะครับเป็นสเตียรอยด์นะครับเพื่อที่จะให้พอหายใจออกได้บ้างคือผมจะมีอาการที่เรียกว่าถึงจะใช้ยาอยู่เนี่ยก็จะหายใจออกเพียงแค่ข้างเดียวนะครับคือหายใจได้ไม่เต็มปอดเวลานอนเนี่ยจะนอนแล้วเหมือนนอนไม่อิ่มนะครับหลับไม่อิ่มตื่นมาแล้วยังเพลียอยู่มีอาการน้ำมูกไหลนะครับเป็นทุกเช้านะครับถึงจะทานยาก็ยังเป็นอยู่โชคดีมากๆนะครับที่ภรรยาครับแนะนำให้รู้จักกับดีพอตตัวนี้ครับตอนแรกก็คือทานวันละ1เม็ดอาการที่เกิดขึ้นครับก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตื่นมามีอาการจามน้อยลงนะครับน้ำมูกเริ่มจะลดลงนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับใช้ผ่านไป1เดือนครับกลายเป็นว่าบางวันเนี่ยลืมทานยาภูมิแพ้ด้วยทานวันละ3เม็ดเช้ากลางวันเย็นเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ทานครับ3เม็ดครับหายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียวเดี๋ยวนี้ครับหายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับหายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับเวลานอนหลับนะครับก็หลับสบายนะครับตื่นมาไม่เจ็บคอหลับได้ลึกนะครับหลับได้ลึกขึ้นตื่นเช้ามาครับไม่มีอาการจามไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้านนะครับตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นนะครับพอเปลี่ยนเป็นใช้ดีพอตครับ3เม็ดนะครับไม่ต้องทานยาภูมิแพ้มาเนี่ย3อาทิตย์แล้วนะครับที่ไม่ได้ทานยาภูมิแพ้แล้วก็ไม่ต้องพ่นจมูกมา3อาทิตย์ติดต่อกันแล้วดีพอตครับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลยขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆดีพอตมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ 51 ปี วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกันจามหนักมาก ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่จะเป็น ไข้หวัดธรรมดาแล้วล่ะ ความรู้สึกว่าจามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมากนะคะ และก็มาลองสังเกตตัวเอง เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน เรานอนนะคะ ความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้องหายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา และมันคัดจมูกมากเลยนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าหายใจมันแน่นหน้าอกแล้วล่ะ หายใจไม่ออก จนกระทั่งว่ามารู้จักตัวดีพอตอะค่ะ ตัวนี้เลยอเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะ ทานนะคะตอนเช้านะคะ ก็คือ 1 เม็ดแล้วก็ทานก่อนนอนอีกนะคะ ก็คือ 1 เม็ดนะคะ ทานไปนะคะ ลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ประมาณสัก1 อาทิตย์นะคะ ความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อน นะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามเลยนะ มาสำรวจดูตัวเองอะค่ะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้นนะคะ และเวลาตอนกลางคืนก็เหมือนกัน นอนแล้วก็หายใจอย่างแบบหายใจสะดวกอะไม่เหมือนเมื่อก่อน เอ๊ะทำไมมันคัดจมูกนะคะ หายใจไม่อิ่มนะคะ แต่พอเราได้มาทานตัวนี้ค่ะดีพอตทุกอย่างเลยความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ให้กับอเล็กมากๆนะคะ ก็เลยขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีพอตตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ปอดเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ หน้าที่หลักคือกรองออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก ในวันหนึ่ง ปอดของเรานั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก ทางเราจึงวิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีพอตที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้กับปอดของคุณ อาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์ 1,000 มิลลิกรัม มีสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญคือ สารสกัดจากโสมเกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล ป้องกันทางเดินหายใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากกระเทียมดำ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มค่า SOD และเพิ่มกลูตาไทโอน อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี และ zinc flaxseed oil เมล็ดแฟลกเป็น superfood ที่มีกรดไขมันโอเมก้า และยังเปลี่ยนไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีพอตเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปอดให้แข็งแรง รักษาสุขภาพ รักษาปอดของคุณด้วยดีพอต